สวัสดีครับ วันนี้มาทำ MapKit กันต่อครับ วันนี้เราจะมาทำแสดงถึงความเร็วนะครับ speed ให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาที่อาจจะขับรถอยู่แล้วมันขยับไปไหนนะครับ location เรา เมื่อวานผมจำได้ว่ายังไม่มีไอคอนนะครับ เราจะไปหาไอคอนก่อน ผมทำให้ดูครับ อาจจะไปที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าค้นหาคำว่าไอคอน ไปที่ Icon Finder ครับ แล้วก็เลือกเลยครับ เป็นอะไรก็ได้ Location เลือกที่ฟรีนะครับ เลือกเอารูปที่เราจะใช้มาอะไรก็ได้สักอันหนึ่ง สมมติผมเอาอันนี้ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกไซส์ใหญ่สุดนะครับ ห้าร้อยสิบสอง แล้วเราก็โหลดเป็น พี เอ็น จี ก็ได้ ดาวน์โหลด เรียบร้อยครับ ดาวน์โหลดออกมาละ นี่ ปิดเลยครับ อยู่ในดาวน์โหลด เราก็ไปที่ Finder ก็ได้ครับ แล้วมาที่ดาวน์โหลด ออกมา นี่ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อ Map แล้วก็ใช้ tool อะไรก็ได้ หรือว่าจะใช้ ถ้าย่อขนาดเองเนี่ย มันจะเสียเวลาครับ ผมจะใช้แบบนี้ง่ายๆ ใช้ tool อะไรก็ได้นะครับ ไปโหลดเอาใน ใน ใน App Store นี่ผมใช้ Icon Kit ลากมาใส่ แบบนี้แล้วผมสร้างโฟลเดอร์สักอันหนึ่ง เป็นโฟลเดอร์ไอคอนอย่างนี้ นี่นะครับ อย่างนี้แล้วเราก็ save without preview เนี่ยครับ มันจะ จะทำไอคอนให้เราทุกแบบเลยนะครับ iPad iPhone แล้วแต่เราก็เซฟเลย without preview เอาไปใส่ไว้ใน desktop แล้วก็ในโฟลเดอร์ไอคอนที่เราทำเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ export here เรียบร้อย อันนี้ก็ปิดไม่ต้องใช้ละ มันจะอยู่ในนี้เลยครับ อันนี้ไปเปิดโปรแกรม เปิด Project ที่ทำไว้ขึ้นมานะครับ Map ของเรา ผมขอย่อลงนิดนึง นี่ครับ แล้วไปที่ Asset ไปที่ App Icon นะครับ แล้วก็เอามาใส่ อันนี้จะเป็น iPhone ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ iPhone มันแบ่งไว้ให้ละง่ายดี iPhone สอง เอ็กซ์ ก็มาใส่ iPhone สาม เอ็กซ์ นะครับ iPhone อ่า นี่ สี่สิบ พี นี่ตัวนี้ สอง เอ็กซ์ สี่สิบ สาม เอ็กซ์ หกสิบ สอง เอ็กซ์ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ หกสิบ สาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ iPad แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ iPad อันนี้เป็น ยี่สิบเก้า point ก็เป็น small ตัวนี้ครับ ยี่สิบเก้า point สอง x ก็ small สอง x สี่สิบ point ก็อยู่นี่ หนึ่ง x สี่สิบ point สอง x นะครับ อ้าว ไม่หล่น อ่ะ เจ็ดสิบหก point อืม มีไหน หนึ่ง x เจ็ดสิบหก point สอง x แล้วก็ แปดสิบสามจุดห้า point อ่ะ เสร็จ ปิด compile นะก็จะมี Icon แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ไปที่ main storyboard เรา นะครับ ผมขยับนิดนึง เราจะแสดงความเร็วใช่ไหมครับ เราจะย่อตัวนี้ขึ้นนิดนึง แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป text label แล้วกัน อันนี้ก็ได้ครับ label ใส่ตรงนี้ ข้างล่าง แบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็จะเขียน เดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนเป็นเริ่มจากศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน แบบนี้ ขยายออก เอาความใหญ่สักเท่าไหร่ดีขนาด เอาสัก ยี่สิบสองโอเคนะครับ น่าจะพอละ จากนั้นก็ผมก็กดที่ pin เอามันไปชิด เอา constant to margin ออกนะครับ ชิดที่ข้างล่าง กับทางซ้าย นี่ ข้างล่างกับทางซ้ายพอละ แก้วิดไว้เลย วิดเนี่ยเอาสัก ผมเอาสักสองร้อยเลยนะครับ ไฮเนี่ยเอาสักเท่าไหร่ดีสามสิบนะอัปเดตเฟรมเลยนะครับ โอเค แบบนี้คราวนี้ไปดูที่ตัวนี้ตัวเก่าเรา map view เนี่ยนะครับผมขอเคลียร์ตัวนี้ออก เคลียร์ตัว ขอดูนะครับอ่า bottom space ตัวนี้ดับเบิลคลิก เราเอาชิดสุดท้ายไว้ใช่ไหมครับเราลบทิ้งเลย delete ทิ้งนะเราเอาใหม่ จากนั้นเราเอาตัวเนี้ย map view มาชิดกับไอตัว speed ดีกว่า ไปคลิกที่ map view ก็ได้ครับ แล้วก็ pin อ่ะ นี่เลยคลิกด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ใส่ศูนย์เลยติดกันไปเลย อัปเดตเฟรมโอเคนะครับ แบบนี้ลองรันดูซิ อืมโอเค ตัวหนังสือมาละ อันนี้ก็กลับไปนะครับ อ่าเราไปสร้าง ไอ บี outlet ของตัวนี้ก่อน ตัว speed เนี่ยครับ เราก็กดไปสองกดไปที่สองห่วงครับ แล้วก็ นี่ตัวนี้ ตัว label เรานะครับ control ค้างไว้ สร้าง outlet ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ speed แอล บี แอล ก็ได้ครับ เป็น outlet โอเค จากนั้นก็กลับมาที่เห็นนะครับ view controller swift เขียนโค้ดแล้วครับ เราจะทำอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ เมื่อวานเราใช้แบบนี้ go to center location นะครับ ไม่ได้ใช้อันนี้เลย คือค่าที่ส่งเข้ามาเนี่ยเราเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ อันนี้ไม่เอาละ ก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับเราก็ let my location นะมันเป็น ซี แอล location เท่ากับ location นะครับ ตัวนี้ที่ส่งเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะเป็น array แล้วก็ตำแหน่งที่ศูนย์ แล้วก็ as ซี แอล location จากนั้นเนี่ย เราก็หาค่า latitude กับ longitude นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า let latitude ก็เป็น ซี แอล location degree นะครับ เท่ากับ my location dot coordinate dot latitude นะครับ อันนี้เขียนยาวนิดหนึ่งจะได้ให้ให้รู้เรื่อง จริงๆ เราสามารถรวบเป็นบรรทัดเดียวได้เลยนะครับ อันนี้ก็ longitude ก็เหมือนกัน let longitude เป็น ซี แอล location degree เท่ากับ my location dot coordinate อ้าวเขียนผิดอีก coordinate dot longitude นะครับ แล้วก็เราก็ให้ span let span นะครับ เป็น mk coordinate span เท่ากับ mk coordinate span นะครับ make ตัวนี้ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ว่าเราจะ span ระยะห่างขนาดไหนนะครับ ตัวเลขยิ่งยิ่งน้อยเนี่ยก็คือยิ่งใกล้ อ่ามันจะเป็นตัวเลข span นะครับ ผมใส่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลองกะดู เอาใกล้หน่อย ลองเปลี่ยนตัวเลขนี้แล้วก็เล่นเล่นดูนะครับ ว่าระยะห่างเป็นยังไง แล้วเราก็ใช้บอกว่า let location อันนี้เป็น ซี แอล location coordinate ทู ดี นะครับ เท่ากับ เมื่อวานเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราใช้ เอ็ม เค coordinate region make with distance ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราจะเป็นใช้ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้ ซี แอล location coordinate ทู ดี make ธรรมดานะครับ ไม่ with distance เห็นไหมครับแบบนี้ เราก็ใส่ latitude เข้าไป เราจะสามารถระบุตำแหน่งได้ ในที่นี้ก็คือตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่มันอัปเดต location นะครับ ตำแหน่งปัจจุบัน latitude แล้วเราก็ใส่ longitude เข้าไปครับ จากนั้นเราก็นี่ครับให้ region จะ set region ว่าให้ map เนี่ยขยับไปตรงตำแหน่งไหนนะครับ region ก็เท่ากับกำหนดก่อนมันคือ mk coordinate region นะครับ เท่ากับ mk coordinate region make เห็นไหมครับ เมื่อวานเราใช้ coordinate region make with distance นะครับ วันนี้เราใช้ coordinate region make ธรรมดา ตัวนี้ อันนี้คือ region make with distance นะครับ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ make ธรรมดา ก็เราก็บอกว่า location ที่เราได้มา location ตัวนี้เห็นไหมครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย แล้วก็ค่า span นะครับ นี่ แล้วเราก็ set map เรา my map m map view โอเค ตัวนี้ของเรา m map view เท่ากับ set region นะครับ ใส่ region เข้าไป animate เป็น true อ่ะอันนี้คือแทนของเดิม เดี๋ยวลองรันให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็น freeway drive อยู่ ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค คราวนี้ก็จะบอก speed ความเร็วใช่ไหมครับ ก็ทำแบบนี้ speed หาจาก let speed เท่ากับ int ถ้าเป็นตัวแปร int นะครับไม่ไม่เอา เอาเป็นให้เห็นตัวตัวเต็มไปเลย ก็เป็น location ก็เป็น my location dot speed คูณ สามจุดหก เวลาจะทำเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยให้คูณ สามจุดหก นะครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็ speed Speed เอ่อ label เรา แอล บี แอล อ่าผมเขียนผิดแล้วเนี่ย เป็น แอล บี เอ็น แอล บี แอล โอเค แก้ตรงนี้อ่า speed แอล บี แอล dot text เท่ากับ speed กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ โอเค ลองดู อ่ะ เมื่อกี้เราไปแก้ตัวแปร นะครับไปแก้ตัวแปรก็ต้องเปลี่ยนนิดนึง อ่ะไม่มาละอ่ะมา นี่ speed level มัน พังไป เราใส่ใหม่นะครับ ลากมาใส่ใหม่อันนี้ speed โอเค น่าจะใช้ได้ละ ลองดูหน่อยสิ compile run ไปไหนละ เดี๋ยว อืม อ่ะ speed เห็นไหมครับ วิ่งละ เปลี่ยนเป็น ปั่นจักรยานสิ เห็นไหมครับ โอ้โห วาร์ปมาเลย <laughs> โอเคนะครับ ได้วิธี get speed ละ เอาคร่าวๆก่อน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ITEC SOFTWARE ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ทีเอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page แล้วกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ